สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหน้าเป๊ะเปิดภาพลูกชายฮาน่า-ฮิวโก้หล่อคมตั้งแต่อายุ10 ขวบเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักแถมยังสมบูรณ์แบบสุดๆเลยล่ะครับสำหรับครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ซุปตาฮาน่าทัศนาวลัยและฮิวโก้จุลจักร จักรพงษ์ซึ่งในตอนนี้ลูกๆทั้ง3คนเริ่มที่จะโตกันหมดแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าอยู่บ้านก็ไม่เงียบเหงาอย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้พี่ชายคนโตอย่างน้องฮาร์เปอร์เด็กชายทัศนะจักร จักรพงษ์วัย10 ขวบเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วแถมยังหล่อเหลาได้พ่อฮิวโก้มาเต็มๆและวันนี้ทีมงานได้รวบรวมภาพของน้องฮาร์เปอร์มาให้ชมกันครับจะหล่อน่ารักแค่ไหนเรามาชมกันเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ